ทำไมคนเกาหลีใต้ถึงไม่ค่อยชอบคนไทย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องอ่านดินอ่านฟ้านะครับ วันนี้เราจะมาอธิบายขยายความนะครับ ถึงเหตุผลที่ว่าทำไมบางครั้งเนี่ยคนเกาหลีเนี่ยไม่ชอบคนไทย โดยมี 10 ข้อดังนี้นะครับ 1. ปัญหาการตรวจคนเข้าเมืองที่เข้มงวด เกาหลีใต้มีการคุมเข้มการตรวจคนเข้าเมืองเพื่อป้องกันการลักลอบเข้าทำงานโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต นักท่องเที่ยวชาวไทยที่เข้าประเทศเกาหลีใต้มักถูกปฏิเสธการเข้าเมือง แม้ว่าจะมีเอกสารที่ถูกต้องครบถ้วน สาเหตุหลักมาจากนโยบายที่พยายามลดจำนวนแรงงานผิดกฎหมายจากไทย ซึ่งมีอยู่เป็นจำนวนมาก สิ่งนี้ทำให้คนไทยรู้สึกว่าไม่เป็นธรรม และอาจส่งผลให้เกิดความขัดแย้งระหว่างสองประเทศ 2. แรงงานผิดกฎหมายจากไทย ปัญหาแรงงานผิดกฎหมายจากไทยที่เข้ามาในเกาหลีใต้เพื่อทำงานในอุตสาหกรรมต่างๆ เช่น เกษตรกรรมและโรงงาน อาจทำให้คนเกาหลีบางส่วนมองว่าคนไทยเป็นปัญหา เมื่อคนไทยเหล่านี้เข้าประเทศโดยไม่ถูกกฎหมาย พวกเขาอาจทำให้เศรษฐกิจท้องถิ่นได้รับผลกระทบ และทำให้คนเกาหลีรู้สึกว่าต้องแข่งกับแรงงานที่รับค่าแรงต่ำกว่า 3. ความแตกต่างทางด้านวัฒนธรรม วัฒนธรรมเกาหลีที่มีความเข้มงวดในเรื่องของมารยาทสังคม เช่น การแสดงความเคารพ การปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ในที่สาธารณะ และการแสดงออกที่เป็นทางการมากกว่า ในขณะที่วัฒนธรรมไทยมักเน้นถึงความเป็นกันเอง และการเปิดเผยมากกว่า ความแตกต่างเหล่านี้อาจทำให้เกิดความเข้าใจผิดและมองว่าคนไทยไม่เคารพวัฒนธรรมของพวกเขา 4. การเหยียดเชื้อชาติและสีผิว เกาหลีใต้ยังคงมีปัญหาเรื่องการเหยียดเชื้อชาติและสีผิว โดยเฉพาะในกรณีของผู้ที่มีผิวคล้ำ ค่านิยมทางความงามของเกาหลีที่เน้นถึงการมีผิวขาวทำให้คนไทยที่มีผิวคล้ำอาจถูกดูถูกและไม่ให้ความเคารพเท่าที่ควร สิ่งนี้เกิดขึ้นทั้งในชีวิตประจำวันและในสื่อบันเทิงของเกาหลี 5. อิทธิพลของสื่อเกาหลี สื่อเกาหลีในบางกรณีได้นำเสนอภาพลักษณ์ของคนต่างชาติในแง่ลบ ไม่ว่าจะเป็นการแสดงออกในรายการโทรทัศน์หรือภาพยนตร์ ที่มักมีการล้อเลียนหรือเสียดสีคนที่มีลักษณะต่างจากคนเกาหลี สิ่งนี้สามารถสร้างอคติในสังคมเกาหลีต่อคนต่างชาติ รวมถึงคนไทยด้วย ซึ่งเป็นการทำให้เกิดทัศนคติเชิงลบที่ยังคงแพร่หลายในสังคม 6. ความเป็นมาทางประวัติศาสตร์และการขาดความเข้าใจซึ่งกันและกัน เกาหลีใต้และไทยไม่มีประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกันอย่างใกล้ชิด ทำให้คนเกาหลีบางคนอาจขาดความเข้าใจในวัฒนธรรมและประเพณีของไทย ในขณะที่ไทยเคารพและนิยมวัฒนธรรมเกาหลี คนเกาหลีบางส่วนอาจมองว่าไทยไม่มีวัฒนธรรมที่น่าชื่นชม หรือรู้สึกว่าคนไทยลอกเลียนวัฒนธรรมของตนเอง 7. ความนิยมวัฒนธรรมเกาหลีในไทย แม้ว่าคนไทยจำนวนมากจะหลงใหลในวัฒนธรรมเกาหลี เช่น เคป๊อปและซีรีส์เกาหลี แต่คนเกาหลีบางส่วนอาจรู้สึกไม่สบายใจหรือไม่พอใจกับค่านิยมพวกนี้ พวกเขามองว่าคนไทยหมกมุ่นกับวัฒนธรรมเกาหลีมากเกินไป จนละเลยวัฒนธรรมของตนเอง และสร้างความรู้สึกเชิงลบต่อการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมระหว่างทั้งสองชาติ 8. ปัญหาภาพลักษณ์ของนักท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวไทยบางคนอาจถูกมองว่า มีภาพลักษณ์ที่ไม่ดี โดยเฉพาะเมื่อพวกเขาแสดงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมในที่สาธารณะ หรือมีการไม่ปฏิบัติตามกฎระเบียบในเกาหลีใต้ เช่น การไม่เคารพกฎในสถานที่สำคัญ สิ่งนี้ทำให้เกิดภาพลักษณ์ที่ไม่ดีต่อคนไทย ในสายตาของคนเกาหลี และสร้างอคติต่อคนไทยทั่วไป 9. ความคาดหวังด้านความเป็นระเบียบ และการปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ สังคมเกาหลีมีมาตรฐานสูงในเรื่องการปฏิบัติตามกฎระเบียบ และรักษาความเป็นระเบียบเรียบร้อย คนไทยบางคนที่ไม่คุ้นเคยกับมาตรฐานเหล่านี้ อาจแสดงพฤติกรรมที่ขัดกับความคาดหวังของสังคมเกาหลี เช่น การไม่แต่งกายตามกฎในสถานที่สำคัญ หรือไม่ปฏิบัติตามกฎจราจร ซึ่งสิ่งนี้ทำให้คนเกาหลีบางคนรู้สึกไม่พอใจ และมองว่าคนไทยไม่เคารพกฎเกณฑ์ 10. ความแตกต่างทางด้านค่านิยมเรื่องสีผิว ในสังคมเกาหลี ผิวขาวถือว่าเป็นหนึ่งในมาตรฐานความงามหลัก คนไทยหรือคนจากประเทศเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่มีผิวคล้ำมักจะถูกมองว่าไม่สวยงามตามมาตรฐานของสังคมเกาหลี การเลือกปฏิบัติในเรื่องของสีผิวนี้ยังพบได้ในสื่อและชีวิตประจำวันทำให้คนไทยบางคนรู้สึกว่าตนถูกมองว่าต่ำกว่าคนเกาหลีที่มีผิวขาว นี่คือ 10 ข้อคร่าวๆนะครับถึงเหตุผลที่ทำให้คนเกาหลีส่วนใหญ่ไม่ชอบเรานะครับสำหรับข้อมูลอ้างอิงนะครับ ผมลงให้ไว้ในข้างล่างแล้วนะครับ แต่ละข้อนะครับ ซึ่งจะบอกว่าเอาข้อมูลมาจากไหนนะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับ กดเข้าไปอ่านดูได้นะครับ ก็ยังไงขอบคุณนะครับที่รับชมรับฟังกันนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะครับ